พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามัจจปานั่นจะสัญญโมของเมานั่นมีโทษหนักหนาสารพันบ่หอนหามาสูบดมอมเคี้ยว มันสิพาเฮาล่มโตกจมเป็นถาดออกบ่ได้ถ้าพองฮอดมือตุยพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎร อันเป็นที่เคารพรักทุกทุกท่านครับมื้อนี้กระผมชุมพรนามบุดดีครับ จากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกันเยิ่มครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็มานำเสนอรถไถคูโบต้านะครับเป็นรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับตัวนี้บ่มีเล่มนะครับพี่น้องครับ ไม่มีเล่มเป็นตัวประกอบนอก ประกอบมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ตัวแรกนะครับยางดีซี่เซนนะครับพี่น้องครับ ยางดี เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสี่เซนเลยนะครับ อุปกรณ์มีอยู่สองอย่างนะครับนี่ใบดัน ใบดันตัวนี้อยากนั่นจักน้อยนะครับอยากสนิมจักน้อยนะครับช่วงนี้ อย่างอื่นก็ปกตินะครับไม่ผุนะครับ ไฟตาก็มีไฟหน้าก็มีนะครับ <coughs> เป็นรถสีเดิม ครับสีเดิมเครื่องเดิมนะครับเครื่องยังไม่เคยแกะ ยางดีทั้งสี่เส้นไม่ผุนะครับ เปลี่ยนเบาะให้ไหม บ่มีเหลี่ยมได้ครับพี่น้อง รถคันนี้ไม่มีเล่ม ผานเป็นผานพรวนนะครับใบยี่สิบสอง ผานนี่สั่นจักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ เหมาะกับ สำหรับตัวเพิ่นนั่นแหละ นะครับ เมื่อคืนนี้รีวิวไปนะครับสิ้นตัวนี้เปลี่ยนให้แล้วนะครับสิ้น พี ที โอ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ หลังคา หลังคามัน หลังคาพ่อบางแดดเลยนะครับ สภาพยังโอเคอยู่นะครับราคาอยู่ที่ แสนสองหมื่นเก้าพันบาท นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง ให้แล้วเอาไปใส่ได้เลยนะครับ อ่ะสั่งมิว ขึ้นมาบนดูลูก สีเดิม ตอนเช้าๆนี่ต้องเผาหัวนะครับถ้าถ้า ถ้าบ่เผาหัวไอ้ มันสิติดยากจักหน่อย แต่ต้องบิดไซส์สักสิบวินาทีห้าวินาทีนะครับ เป็นตัวแรกนะครับตัวเผาหัว เกียร์ดีครับ บ่หอนใส่ได้ทุกเกียร์บ่ดีดบ่เด้งนะครับ เกียร์ไม่หอนท้ายไม่หอนนะครับเอาไปใช้ได้เลยครับ เอาไปใช้ได้เลยพี่น้อง ในงบประมาณอยู่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท พี่น้องหาไปหารถไปใส่ในครอบครัวในครัวเรือน นะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไปลุยงานได้เลย ราคาก็ไม่แพงนะครับ แสนสองหมื่นเก้าพันบาท ทดสอบโควิดมึงเลย หางบ่ดิ่งบ่เดานะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ แสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นพี่น้องครับพี่น้องสนใจกัน โทรมานะครับศูนย์หกสอง แปดสองห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับศูนย์หกสองแปดสองห้า ห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับเอาไปลุยงานได้เลยนะครับแสนสองหมื่น เก้าพันบาท ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตามสุขุสุขคนนะครับเด้อสวัสดีครับ